หลังแรก สงสัยจะไม่มี สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชีวิตคนทำมาหากินนะครับ มาดักปลาไหลครับวันนี้ เหยื่อของเราก็นี่ หอยเชอรี่หมักไข่เป็ดเหมือนเดิมครับผม วันนี้ เอา ตุ้มมาสี่หลังครับ ได้ตุ้มมาสี่หลัง ตุ้มแล้วก็ มาลอง ดู งาใหม่นะครับผม พอดีสั่ง สั่งงามาจากพี่ ช่องอีสานเขียวครับผม มาลองงาใหม่ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอามาลองแค่ สี่หลังพอครับวันนี้ เปลี่ยนมาทั้งหมด สี่หลังก็เลยเอามาลองสี่หลังครับผมลองงาใหม่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดักกัน ไปกันเลยครับไปดักกัน เฮ้ยเขาไปต้องว่า มีทางนี้ปีนแน่นอน อยู่เลยก่อน เรียบร้อยครับผม ตุ้มสี่หลัง หลังนี้เป็นหลังที่สี่ครับหลังสุดท้าย ดักเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะเราเดี๋ยวเราจะใช้ใบไม้ ปิดไว้สักนิดนึงครับผม ปิดไว้ กันคนเห็นครับ อ่ะ โอเคครับผม ดักเสร็จเรียบร้อยครับตุ้มเราสี่หลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นด้วยกันครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับไปครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชีวิตคนทำมาหากินนะครับผม สวัสดียามเช้าครับ พามาดูตุ้มดักปลาไหลที่ดักไว้เมื่อวานนะครับผม ดักไว้สี่หลังครับผม มาลุ้นไปด้วยกันเลยครับผม ว่าจะหมานไหมนะครับ จะพอได้ผัดได้ต้มไหมนะครับเช้านี้ครับผม ฉลองงาใหม่ครับผม ไปครับไปลุ้นด้วยกันเลย เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังแรกจากข้างในมาก่อนดีกว่าครับ แล้วค่อยออกมาข้างนอก มาคนเดียว อีกเช่นเคยครับวันนี้เช้าๆแบบนี้ ดูหลังแรกเลยครับ เมื่อคืนฝนตกนิดหนึ่ง น่าจะ ดีนะครับ มีตัวไหมหลังแรกเรา ลุ้นกัน หลังแรกมีตัวอยู่ครับ แต้มหนึ่งครับผม แต่ไม่ใหญ่ แต้ม กำลังสวยครับ กระดูกกำลังกรอบครับผมแต้มแรกนี่ ก็ถือว่า ไซส์กำลังกินครับผม สวยเลย เก็บครับขออนุญาตเก็บสักครู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกสามหลังที่เหลือครับผม นะครับ ไปครับ ไปลุ้นอีก สามเหลืองสามหลังที่เหลือข้างนอกกันครับผม ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับหลังแรก ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ถือว่าได้แต้มครับผม สมัยเดิมนะครับสมัยเก่า หมายที่ เอ่อหมายที่งา งาพังเลยนะครับตอนนั้น พอดีพี่ที่เขาเป็นเซียนปลาไหลบอกมาว่า น่าจะเป็นปลาไหลใหญ่ครับผม ผมก็เลยลองมาซ้ำดู <coughs> มา มาลุ้นหลังที่สองกันครับ หลังนี้เป็นไง หลังนี้แหละครับตรงนี้แหละครับที่ว่างา งาพังนะครับตอนนั้นก็เลยได้เปลี่ยนงามาใหม่ มาดูกัน ว่าเปลี่ยนงามาใหม่แล้ว จะเจอไหมครับเจ้าตัวนั้นนะครับถ้าบอกว่าเป็นปลาไหลใหญ่น่าจะโดนนะ น่าจะมีแต่ว่าจะเข้าไม่เข้า ก็ มาลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันเลย ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะโดนครับ ไปดูเงียบๆ ไม่โดนจริงๆด้วยครับโอ้ โห ใครโดนอยู่ครับสองตัว จะเป็นปลาไหลเล็กครับผม เนี่ย ใส่ไส้เดือนอีกแล้ว ก็ต้องปล่อยไปเหมือนเคยครับผม ปล่อยให้เขาไปเติบโตก่อนนะครับค่อยมาล่าใหม่ค่อยมาดักใหม่นะครับผม ถ้าเรา เอาไปกินทุกตัวก็ ต่อไปก็เราก็จะไม่มีให้ล่านะครับผม ใส่ไส้เดือน สองแต้มครับหลังนี้ สงสัยตัวใหญ่ยังไม่มาครับผม นี่นะครับงาใหม่ของเรา ก็จะ ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงครับผมปลาไหลใหญ่เข้าได้ง่ายครับผม แต่วันนี้ปลาไหลใหญ่ยังไม่มาครับได้แต่ใช้ไส้เดือนสองตัวครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยตรงนู้นก่อนครับผมเดี๋ยวผมจะดักไว้ แล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับผม ดักไว้อีกสัก หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับผมไป ขออนุญาตไปปล่อยสักครู่ครับเดี๋ยวมาดักไว้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นอีกสองหลังที่เหลือครับว่าจะได้แต้มเพิ่มไหมครับผมไปครับ มาลุ้นหลังที่สามกันต่อครับผม หลังนี้ค่อนข้างรกนิดนึง เข้ามาดักข้างในป่าเลย เมื่อวานนี้บุกเข้ามาดักข้างในป่าเลยครับ มา ดูหลังนี้ดิ จะเป็นยังไง มีตัวไหม สงสัยจะไม่มี อ้าว มีอยู่ครับ แต้มหนึ่ง ปลาไหลใหญ่ไปในหมดครับเนี่ย โอ้โหเหลือแต่แต้มขนาดนี้เลย โอ้โหยุงเยอะครับนี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ติดทุกหลัง แต่ตัวไม่ใหญ่ครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่ครับผม แล้วเดี๋ยวดักไว้ แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับผม โอ้โห เหมือนจะ โดนอะไรอีกแล้วครับหลังนี้ ต้องมี ตัวอะไรอีกแน่นอน งาบิดอีกแล้วครับไป เก็บก่อน ก็มา ก็ดักไว้นะครับผม มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ หมานไหมหลังสุดท้าย ในป่าเลย ในป่าเลย จะมีตัวไหมหลังสุดท้ายนี่
ต้องดูเหรอ
สองตัวครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่หาย
ไม่ใช่เขา เขาลูกเดียวสองตัวเขาสองสองลูก
ตัวใหญ่หายไปไหนหมด ตอนนี้ได้อีกตัวหนึ่งครับผม ไซส์เล็กอีกแล้ว ก็ปล่อยไปเหมือนเดิมครับ ปลาไหลกำลังโตครับหมายนี้ สงสัยจะต้องเว้นไว้สัก สักเดือนหนึ่งแล้วครับ ค่อยมาดักใหม่ ไปครับ เดี๋ยวปล่อยไป เอา ดักไว้แล้วค่อยมาลุ้นใหม่ อีกสักหนึ่งวันหนึ่งคืนค่อยมาลุ้นใหม่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ เรียบร้อยครับ ดูเรียบร้อยตุ่มของเรา สี่หลัง มาสรุปผลงานกัน ได้ทุกหลังแล้วครับ แต่ว่าปล่อยไปหมด ตุ้มสี่หลังครับ ได้ปลาไหลทั้งหมด สองสาม หกตัว นะครับแต่ว่า ปล่อยไปหมดแล้วครับตัวเล็กเกิน ปล่อยไปให้เขาเติบโตก่อนแล้วค่อยมาดักใหม่นะครับผม สำหรับตัวที่เอาไปก็มีสองตัวนี่ครับ ไซส์ก็ กำลังกินครับผม เดี๋ยวไปขังไว้ครับรวบรวม ไว้อีก หนึ่งคืนหนึ่งวันค่อยมาดูอีกทีนึงครับผม ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะครับ